ครัวนี้มีความอร่อยมาชมกันบ่อยๆที่ช่องอร่อยกับตาปุ๊ นี่มาพบกันอีกแล้วครับดูเมนูวันนี้เป็นรายการผัดนะครับ มีเครื่องที่เตรียมผัดก็มีกุยช่ายขาวกระเทียม หมูสับต้นหอมผักชีแล้วก็เต้าหู้ ตอนนี้ทอดเต้าหู้ก่อนเลยครับ เชิญชวนท่านนะครับร่วมไปสู่ Subscribe 5,000 ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมดจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ตอนนี้ก็จะทอดเต้าหู้ ให้มันเหลืองสองด้านก็พอนะครับไม่ต้องให้เต้าหู้กรอบเลย เสร็จแล้วพอเต้าหู้ได้แล้วก็สะเด็ดน้ำมันเตรียมผัดได้แล้วล่ะครับ ฝากทุกท่านนะครับ เขียนคอมเมนต์เข้าไปพูดคุยหรือจะแนะนำเมนูใหม่ๆ ครับตอนนี้เต้าหู้เริ่มเหลืองเดี๋ยวกลับได้ทั้งสองด้านแล้วล่ะครับ โอ้แกใจเย็นจังเลยนะครับแต่มือไม้แกคล่องแคล่วมากเลย นี่แหละครับเห็นแกกลับเต้าหู้แล้ว ก็ใกล้จะได้แล้วล่ะครับเหลืองทั้งสองด้านแล้ว เตรียมพร้อมเทน้ำมันที่ทอดนั่นแหละครับเหลือน้ำมันไว้เล็กน้อยก็พอนะครับเพราะว่า ในตัวเต้าหู้ก็จะมีน้ำมันแล้วฝากทุกท่านอีกนักครั้งนะครับฝากกดติดตามตัวหนังสือแดงใต้คลิปนี้เลยครับแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมด นั่นแหละครับหมูหอมได้ที่แล้วใส่กระเทียมเลยเดี๋ยวก็จะสุกพร้อมกันกระเทียมก็จะไม่ไหม้ด้วย และผัดแบบนี้ มาที่ครัวตาปุ๊เช่นเคยแกต้องสะบัดหน่อยแล้ว <laughs> ครับหมูหอมแล้วเดี๋ยวผมใส่กุยช่ายเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปรุงรสหรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับ โอ้แกผัดไฟแรงแต่มือไม้แกไวด้วยครับนี่ใส่น้ำมันหอยน้ำปลาซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงสุดท้าย ใกล้จะได้ที่ก็โรยพริกไทยเล็กน้อยแล้วก็ตามด้วยหอมผักชี กลิ่นเจ้าเย้ายวนจังเลยครับกลิ่นหอมจังเลย วันนี้ผมยังไม่ได้ทานข้าวมื้อนี้เลยครับ ท้องมันร้องแล้วกลิ่นหอมครับ หน้าตาน่ารับทานนี่แหละครับเต้าหู้ทอดพอเหลืองก็พอนะครับ แล้วก็สะบัดสะบัดสะบัดนะ ได้แล้วล่ะครับ มีการโรยพริกไทยเล็กน้อยล่ะครับ อ๋อแกใส่ต้นหอมผักชีก็เป็นอันที่จะแล้วล่ะครับนี่ เตรียมดับไฟตักขึ้นเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะครับ นี่แหละครับเมนู กุยช่ายขัดเต้าหู้หมูสับ โอ้หน้าตาน่ารับทานครับฝากท่านอีกครั้งนะครับฝากร่วมเดินทางไปสู่ Subscribe ที่ 5,000 กดติดตามตัวหนังสือแดงใต้คลิปนี้เลยครับแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมด สำหรับวันนี้ผมและตาปุ๊คงต้องลาแล้วล่ะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีเช่นกันครับ